วีน่ามะม่วงกินมะม่วงไปเยอะกินข้าวเหนียวไปมากน้ำตาในเลือดสูงแล้วจะทําให้เกิดโรคอะไรตามมาคลิปนี้มีคําตอบอุ่ยน้ําตาในเลือดสูงอะ่ะจะส่งผลที่เกิดโรคต่างๆตามมามากมายนอกจากหนึ่งโรคเบาหวานสองโรคอ้วนค่ะคงมีใครอยากอ้วนมา 3. กสามาำันโลหิตสูงสี่การติดเชื้อที่ผิวหนังห้าโรคหลอดเลือดหัวใจหกหลอดเลือดสมองเจ็ดโรคไตแล้วก็ไตาวายค่ะ แอุ้ยเส้นประสาทเสื่อมหรือถูกทำลาย9ก้าวที่สำคัญก็คือหลายคนคงไม่อยากให้เป็นโรคตาบาวารขึ้นตาหรือจอประสาทตาเสียหายเพราะฉะนั้นรีบเช็คตัวเองด่วนค่ะในกรณีคนที่ไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้นอกจากเราจะดูแลตัวเองในเรื่องการควบคุมอาหารมักรวดแทบจะไม่กินอะไรเลยอันตรายนะคะน้ำตาลสูงม,ม,มากงดบางครั้งเราต้องมีตัวช่วยสนใจติดตามพี่ปาต่อนะคะแล้วเราจะรู้ว่ามีวิธีค่ะ